อ๋อก็ไม่ตอนตายามเหลียวข้ามานับยำถึงเจ้าคิงเจ้านายยิงใจพ่อมีพี่น้องตั้งสิ่งเสียแหละเขาขาติมาพัดหอถ่อมยินตราเจ้าลีหู้กุ่งปอมีก้นเท่าวันไหนที่ข้าอ๋อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติสรณัมอหัมวันดามิสัพพดาสาธุสาธุสาธุการในตักมาคบไว้พระตราสังฆะเสียพอมีคนเท่าอยู่เงาฟอยกงยำยงใกล้เก่าลาดลายท่าวันไหนย้อนเตรียมย้อนหอทำมอซบเสียงเสียงดาวสีขาวหูเจอคนเมืองปางสารเสืออ่ำกุนำเศร้านานยาวข้างในวันกันเลี้ยงหันตราวันกาวนในใจหูกวางตราเจ้าดีหูกงบ่มีคนเท่าสุขเศร้าสีหลังเปื้องปังเปียมออกเฮาตังเตอตังห่วงลีหูเอากูยิงใจแดนนะเฮาอันลูกอ่อนโมสอนหูปองเจียงสืบเพียงขึงสองตังลีคนเท่าเฮาเขาตวงเอาลายทันขึ้นอันเนปันยิงใจเข่งวันปีป่องเจียงเลยตาอันนอนยามเหลียวอ่อนกันต้องก็ต้องตาซื้อมาเศร้าอ่องกุนกลางเฮาในทัดสังจอมตราพระโหสอนอ่อนเนตังเลียงลายเปียงกู้เมียวอันเฮาปองแก่นเจ้าโหว่าอย่าเหตุการณ์เมือกนึกปองการดีสุขสีโหเจอเฮาจึนเฮาจางเปิ้งปังเมาเศร้าเจอในคำเจ้าหอมอย่างเถิกเสียงว่นปองเจียงขึงสองวันหูตังเลียงลอยดาอย่าเปียอยู่เพี้ยนอยู่เพี้ยนได้ลายดอกนอกลาดหมวกนมเท่าให้เข้าจ้องการกึ่งตานใกล้เยี่ยมมุงหันป่องตังนี้เกิดเป็นคนมาเจียนจ้าเจียมือวันอ่อนพ่อมีโหสอนเปลี่ยนเดือศพเดือความข้าวยามขิงวันปียาเปืองในยามคนเฮาในเฮาปองกึ่งอันพ่อมีดูหันปันกินนมมาลุ่มลาตนโตโกยงมาเตียงโกเมียงมาจีโกมีหลวงตังขี่จีหอยเสือโออำใหญ่เข้าใหญ่ใหญ่เย้าหมังเจอเจอเศร้าอำหูคงพ่อมีคนเท่าลาสีเจอในตักถีบย่ำบอกเฮาจื้อเจอพื้นหมู่ปันขอความทำตุงมัดเสกำลอยดาควบอันมังก็ไปหูเปืองสายังอันโมลาพ่อเมถึงตีมองเฮาตานพิษอิดอีจีจอนเขาสอนจะปักลาดฟาดฟาดศพผู้หน้าปอตุเฮตีกนเท่ามีไหน ตุกตาไตก็เขาดูลาดความพิทูพิษตั้งหางโหยังอันจมโขควักควักความยอกมัดเปลี่ยนความหวานจมขันจมนอมเฮ็ดจอมอ่ำหัดไอผ่าเข้าฮักเจอเปิ้นฮักเจอเปิ้นยังใหญ่เสปโลมีคนเท่าเฮานา ความอ่านพ่อมีคนเท่าเฮานั้นสว่าอำวานขึ้นขานพอแกนงานงานยังอ่านทำมังเนหลังเฮินเศร้าความนำความเว้าหลัดเย็นไก่ฮึดท่าอ่ำเอ มังพวกญาติกว่ากาดเนฟุกเฮาเปลี่ยนก็ลูกพ่อมีโลสั่งกานังต้องไม่พ่อเลยยินถ่อมเฮาซื้อฟักกาดนำอันเขียวอันสอมตักกับน้ำพิษซ้ำปลาดว่าโอ้คนเท่าพี่มาต้องฮิตดีเมื่อเอ็นอ่อนฟักฮีฟักเหลือไว้กูปอกตาเสไหนก็หมอป้องอื่นอื่นเขาป้องพอเขาสุดขึ้นยาวนะ เมียวไหนลูกดังอ่ำเคยนับย้ำปัวเมอ่ำมีเจอเยยำยงอ่ำหูคือกุงคือตังห่างไก่วันเลียงให้เจอมือยามเฮาเรียกเฮาเลียงเศร้าเพียงเนอตักปัวเมอ่ำต้วนเสือยักเสือมังเอาจับเนื้อหลังเชียวเจเฮาของเงเงเสียนเสียงเฮียงห้องไห้ ละเอยยาม สังว่าเฮาหลีคงทบเยี่ยมเขาสอมซบมาปันตื่นอันเขาเปลี่ยนลาเสียงเกจูตอนทูลองเปียงเจอซ้อยหยอกเพื่อในดีหูกุงพอมีคนเท่าตราเจ้าตักไข่โหอ่านถึกตานสาธกะไข่คอเนมหมอกอ่อนหูจักต้องลอยดา เมื่ออันพวกเมเจ้าเก่าย้ำเผาตึกันมีไว้ขันธากายาสาสาปสาสาหุดถวยลมเข้าลมออกลิบลี ในดีอันดูหันปันกินลุ่มลาโจซาเตียนปันเปิงอันเจจูลูกใจก็เปียกินเมียวอันเมามูลูกยิงก็ปีเอาเจอกวางเจอลูตาบเฮ็ดขี้ปูไม่เพราะว่าเขาเสียงยันไปเฮากว่ายังมั่งมาห้องมาให้ไว้ นะจังว่ากวนพิษเจอไว้หลังก็เปิดเจอกวางโมหาเดียนเจนจ้าหูจักลีกงดังดีในตั้งในไข่ลาดเคลื่อนอาจารย์ศาสตร์ใจอ่อนอมวนสอนเจอทัดตีวตัดส้นสอเป็นปอลองตั้งให้มาบเมือกลำล่างจูปอคำนานเนี่ย นายเนเป็นอังเมื่อนพระเป็นเจ้าพระเกาวาสมาสัมพุทธากงเกาเปื้องปังยังเศร้า เหมือนยังมีมนต์สงพระวันกาเศร้าถังดังลังจองคานแต่เปแต่ปานโมบยำเงาเออเจียนเปลือกนั้นเออ นั่นนอมที่อันยาใส่โจจึงเมืองยำนันที่อันก้นเกินวันคืนนี้ลูนังเวียงเปิ้นส่งเศร้า มนเปียวที่จ้องไว้ลูกบนฟงมีกุงมุงห่มนมเท่าพระเป็นเจ้าเศร้าอยู่เสือผิววิหาระจางจึงลิมเมียวผีเต้าเสือล้วนกวนเต้ากันอามตื่นว่าลีงามไว้ ในเมืองยาสโจนั้นอันเปลี่ยนเป็นปีสารายาจาผู้เจ้านั่งเปิงเนาเวียงเปียวหอคำเมื่อนั้นนาวันก็เฮงหน้าเมืองก็เสือนำเลยก้นผ่านก้นมียุ่มสินทำเอเปียวมนไว้ยามอันเปลี่ยนตนเสือพระมุนเสียงเสาเพียงจ้องคำโหทำกูไล่กำชอดหวานเผยก็อ่อนกันมาเข้าจ้องกันนำสานซ้อนเปิกก้อยกึดตีวัดตัดเจอเมือกลำสอมตือยอมเป้ยยันเจ้าตนเงียนมันเคยขายเกิงมันซ้ำเจอเมือกเจอเรื่องไว้เนี่ย ตีวัดตัดไหนอยู่เกเจ้าเมียสังขาวันตั้งธรรมาวนไข่ปในโลกีสารเข้มจ้ามินเนืออากาฟ้าหมอกขาดกูยัดมินเปลี่ยนมีพงเปื่อมันยุ่มยำอรหัมมนสงพระจอมตราท่วมเอาตุงโคลาดนั้นยาว นายในปัวหมอมินที่เนือกังหาวเลือนเหล่ามูเพียมันซ้ำเจนจากผิดฝนลำอ่อนโตโตเปิงสายทุงลวงมานหางมันวนว่า นั่งอันห่างเกามินในสารในไหนอำเจอกวับยมพระโกดมะเปลี่ยนกวับตังจ้าตังกัดตังแขนลงเหรียญเข้มถูกอาบมีเงียนเก่าในคนทูในว่า สมันลืมกุ้งผู้เจ้าเจอเศร้ามันออกลาดบอกตะกาซ้ำปากว่าเก่าในมินเปลี่ยนของเปือตังกัดเคียงเก่า ในก้อยมกายังอันเข้าเปิงเข้าปุดดีอยู่ตีนอนพระมุนเสียงเข้าเปิ่นความเถียงเคียงมันจำอันเอาเปิงอ่องเจ้ ใน ยังอันมาจูเพียวถึงคำขึงนายสันกาอันยังอันเสียนหอยเถามาลาดอุปฟอไข่จูสมาสัมพุทธาโกดอ ลาดวานเนกาเจ้าอย่าหันสังขาตีนวิหาจวงเจ้าป้าหนุ่มป้าเท่าอำในเศร้าอยู่ว่าเปิ้นมาดูอำหนูฮับคำได้ตัวเมียวปันเฮามือสั่งเนอห่มลำไม่เอากูป้าป้าเจอในพระเจ้าลีลาดเขาตวงปีเฮาเศร้าตีเนอจวงใน อ้าว เนกาเจอไหนมันเจอฟ้าเปลี่ยนเจ้าปิ้งยาปีเนอสังขาเฮาอยู่เนอป่าไม่ไกลกันเนพอปันยุนเจอเขาพอเปิ้นมาดูปีฮับห้องเอา ว่า เมื่อนั้นฟ้าเป็นเจ้าจังว่าอ่ำเจอไล่มันอ่ำเจอไล่มันขึ้นวันปีนเนออีดูน้ำเหลอตั้งเจอจวมคือหนังหอยเท่าอ่ำเปืองยาวนามนายเลปัวมีเปิงนั้นมันก็ขึ้นอันคายเกิงกายานหมุนเฮงกวับตั้งเอาเปิงเปียก เฮ็ดเฮายานสังขานำหนาสุกยงด้วยมุงนาเมืองมวนไว้สอหอส่วนสอยาหมุยยึงจุมเอเปียกมันในคายเกิงมันเคยมายาพระเจ้าหมุนเฮงเฮายาม ยังอ่านข้ากวนเมืองตะกานำนานุ่มเท่ายุ่มยำพังมันใหญ่สีฟ้าเปลี่ยนเจ้าลูกวันใหญ่อ่อนจ้าอำหูเลจังเอาเปียกพี ดังยังอ่านข้าหมุนคำพระวันกากินเจอข้านำเหลือเปียงจังอ่ำตานวังตาเข้ามันยามันเพียกตนเจ้าไว้ จังว่าติวตัดยาพระตั้งมาไปเพเนปันปืนมันจูตันเหอสร้างลางหูปองกันเมืองหลงยาใส่โจรนั้นคุณหอคำเป่งปีสาระเสียก็มีไว้ลูกใจอ่อนก็หนึ่งข่าวของสูงขึ้นลอยลอยมา พวงอันเข้าเป็นมังสาใจอ่อนไปมีตั้งวนตั้งสวนสีอีถึงที่ติวตาเพียวกวางขึงสองเปียมยังเย้ากองยองน้อมจูไปสีไปมีตั้งหูเปิงสั่งซ้ำยาอันกวางพิษตังเจอช่างจำกันเหตุนั้นมีมาวันการนั่งเจอกูเคยอ้างนั้นเออ ติวตาโกก็ยันเพียวถึงขับขึงวันเอามันกาขับขึงวันเอาวันกามังสาโกเปลี่ยนเนียนเจอเคียงมันกงโหจู มาดยมเพราะว่ามาซ้อมาเหล่ากูเฝ้ากูเมเจอเงือจอมยงก้อยกลุ่มย่างออกว่าหนังกาเฮียงนมอ่านเขาเปลี่ยนยอดจอมที่มีน้ำเจออ่านสานว่ามันสานในว่า ที่วัดตาโกใกล้ลานสนเสือให้เปิ้นเจอใหญ่ความเดมาดยำยงอาโก มันยังว่าอันอาจารย์ศาสตร์คนมังสาเออในกาวันเมืองเตืองกาลินกุลเมื่อเถิกเปลี่ยนขนตัวเยงตั้งเมืองตั้งเวียงเปิ่งกินโจอุปเปือนแต่ในเมื่อนานอาจารย์ศาสตร์มังสาโมหะตื่มตันขึ้นอันขานปันคิงมันไข่เนเมียวลาดต่างเจอยาวสังว่าอูเก่านอนเพียเสียงกามเก่าขาตักจำพุดเปิงนั่งปันลางเป็นเจ้าหอคำแดนนะ ที่วัดตาเจอมึกสมาเจอยาวเก่าเจ้าสีก็โลอยู่ที่นางเจ้าก็ตมามานมันเก่าในมียันคึกใหญ่กว้างต้นต่างที่พุดเปลี่ยนเจ้าจิกจอม ที่ในก้นเบิกมาโซก้นตันกลุ่มกันซบความเข้ายามอยู่เยียงลวงจำอ่างอยู่เยียงลวงจำอ่างนั่นยามที่ว่าตัดสำขึ้นลาดว่าสั่งว่าเปิดข้าวยาวหึงลายลายเมื่อไรอุสูจังเตสุดตายไว้จอเมื่อปอไล่ความงอมเปื้ออยู่สั่งว่ามันตายเจ้าก็เมื่อตักเจียวได้เป็นขุนเจ้าเจ้าอำในเงาเก้าเศร้าอยู่หลายหมู่คุบต่ำเตอเพียวสู่มีกูหลายเมียวดีหังเอาอุสูเลยตายเจียวยาวนะ นายในปวติวตัดสวนโซมันก็พุดปอเจอเศร้าอำยุ่มโปอูก้นเท่าสีทาเจอป่าลวงตั้งให้มาบเมือกอำเจกความปโลเมลาอูนาตาตุมิดกดจูบานสองขาติวตัดเปลี่ยนเจออันเดียวติวตัดก็กวงเหี่ยวเก้าฟราวันกาเสือเหียงกันอำสุดเดียวใน ติวตัดก็บางวันเจ้าเปิ้นเอาตั้งดิมกลางปืนไฟให้เปิ้นปืดตายมนส่งคำพระโปมาเสียนตั้งมือยามอันให้โปหันปืดเจ้ากงใหญ่ เออมันเขาพระเป็นเจ้าตกอยากยันอยากกวงตับกวงตับนิกจักอันเตขาสักพุงหงเอากงเจ้าพุทธาเตรียมย่ออันเผากวงพุทธยันพระอันเหอคำเจ้าสุดเสียงยันกาในว่า จอมเปืออ่างอันเจ้าเก่ากู้เผาจอมเว่นคืองนยามมือปองสื่อลองตั้งจะหมับมือจูเสือตนเจ้าเงาเสียงตั้งเหตุมันในเจ้าเหอก้อหนึ่งกว่ายื้อพระเพราะว่าปอกมาตั้งไปเสมอก้อหนึ่งเมียตีอ่ำจำอ่ำไก่ต้นปิดเปื่อยื้อเสือจับเพียงอันก็ยื้อพระเจ้าขึ้นเปลี่ยนหนเต้านั้นยาว ก็มันเจ้านั่นก็เฮาตายกูลาดคนลายตั้งเจอความคือขอลายเหลียงกูนั่นจอดกว่าก็เปื้อกูเปิ้นจอมหูหลวงมันยาลูกฟ้าเปลี่ยนเจ้าพุทธาก็เปื้อมันเขาเฮ็ดเสียเกโลกะผงญาตินำหน้ามันเอ็นลายเมือกลายเรื่องกูก็ยืนนั่นขึ้นไข่คนเมืองในว่า นายในสมาจะเอากลางเมต่างปืนเสือนำใหญ่ยาลันเจ้าลายท่าหือเตอจับตัว ก็เปิดฟุ้งหมุนตันโคอเมียวพราในยังอาลงดังตอนเสขุนที่ขุนสังตั้งเจออ่ำยินโกตื่นพานสั่งนามที่ว่าตัดไหนเมื่ออ่ำเมื่ออันว่าจำตั้งมาไปตำเนปันโอหันตุงตวง โอหันตุงตวงไข่หอโสตั้งให้ยันสูสอสนมังสาอาจารย์ตศาสตร์ลาบาเฮาเอาอูเจ้าหอคำตายอ่ำกายาเปียกพระกุงต่อปองก็ยาเสือเจ้าฟุ้งถูมีเย้าลายกำเตียนนะ มีเทียงอัตตาพวกหนึ่งขึ้นมือเนื้อลอยกิ้งซากุกตวงขึ้นมือเนื้อลอยกิ้งซากุกตวงเขียวกวางเป้าปล่อยอิงหินลูกตกสู่จูพระ ยามเมื่อกลางในเขาอันตุ้งสวมฟ้าเปลี่ยนเจ้าห้องเอาตะปีตะปันยานเมื่อจอมตั้งหลายจอมสายตั้งมาทบยาอ่ำยานกาหวัดดีนั่นเออ เมื่อนั้นเทวทัตก็อยู่ที่เหนือลอยไปสูงกุ้ยเอาหมากหินลุกลงซอยวงตกมาเหอปองยาเตอเสือกันกายังมีหมากหินลูกหนึ่งพุดออกลอยเสมาขามเฮเปียกเปียกหินใหญ่ปัวย่อยเสียนพงพีฟังไว้ หางมันอันหมากหินลูกใหญ่ตกเสือเตอเสือตัวเจ้าเลี้ยวเลียกหมากหินซ้ำเปียกพงเผายายยาเสือเปิงนานชิกหมากหินนั้นทานปอวือมาฟัดเสือมีตีนเสียงลาวพระจงทบหันตุ่มเลือดปอกามไว้ยามพระเป็นเจ้าจะนำบงหันเตียนเนื้อลอยกุ้งต้นเป็นก้นอ่ำเมียวอันเมือกยองแก่นเจ้าก็ว่าอ๋อก้นห้ามผู้และตั้งมากในเมื่อในมีความการจ้าเฮียงใหญ่หันเสือลองหนังในยามสร้างขึงสองหินกุ้ยตกมาเตียนนะ นายในเป็นอังมือนั่นเจ้าหันสั่งขาเจือนจอมกว่าคำเข้าจะปังเอาแก่นเจ้าเมื่อตีจีวกาเสยายามข้าเมื่อคิงนั่นกว่าหวัดเพียวป่องมือจู นักอันสวนหมากมงเสียจีวกะโมยาหาปองมูจาโปอันดีมาปังเสือทูเข้มเลียบเตยามวายนั่นเสียก็ใจเมื่อตีวตาดไปหายยังเคยเอาตายพระวันกาไก่เพียวจูอาจารย์ศาสตร์เตืองปังอาจารย์ศาสตร์สีก็ท่านพอเขาเปลี่ยนเจอเมือกเจอหมาบเคยตับเกาลู่เสียงสักหายห่างเคยตับพวกเกาลู่เสียงสักหายห่างเจอหายเจอเรื่องไว้ มังสาอ่อนก็เมาย้อนเอามีดเล็บยังอีกเพียงตั้งหลาบเข้าตาบยาไข่ลองอทางเยิงอันมือถึงปัวเจ้าคุณหอคำกิ้งกำยำนั้นอามาตของเมืองก็ตาหันตัวยาอ่อนมาสู่คึดขานที่ไลเอเตยามเจอเขาสิก็มัดเอามังสากำเหลียวกวางเยียวโจจ้าหันมาปีเสียนสามปรนำเพราะวัดดีเป่งปีสาระยาจาเจ้าปอเอาข้อความขอทำตัวลูกขอดหักลองอ่างสูงต่ำมีกระสังจองจำนะ อาจารย์ตาจังว่าเขาข้าเข้าปึงเข้าปุดอำลุดมันมันเนียงงานเมียวจีจึงลายสำเฮ็ดคุณปออูจังว่าอ๋อใจเก่าอันเอาปันถึงมือใจจำน้องลุนเปื่องเงาปีเขาเอาฟ้าเอามิดมาลั่นปอเจ้าลุน อาจารย์ตาสาสมาแค้นตัวปันถึงยำเหลียวดาปันถึงยำเหลียวเจียวตันลายวันเข้าเฮ็ดขนปุดเปิงพวกเจ้าจะนักเกี่ยวอาบวานเมืองหลายสอยเหือนอมาตว่างปล่อยเจกยามมัดลูกเจ้าถึงเอิงปันลูกใจเทียงยาวนะ เมื่อนั้นอาจารย์ตาสานสิโกจังอันไข่ลาติวตาปวงไฟกับกายลองกิ๊กจ้าเคยปุดชิมเปิงหวังปัญญา ติวตาเจอมึกสมาอโลเมื่ออยากกึ่งกั้งยุ่มยำเนื้อเขาสมาเมื่อเอาใจติดเพราะว่ามีเสตังพิษโดขึ้นอันย้อนเปียดเมื่อเต เอ็นใน จังให้อาจารย์ตาสานเจอมึกเจอแข็งเสาแข็งตั้งจำวันยามเมามีหันกงตัง ยังอันปันพิษปวดเจ้ายังอันปันพิษปวดเจ้าห่างมันเปิงเงาซิมโชคอ่ำเออ่ำเคยอยู่เฉยช่อต่ำเตอความว่างเหตุให้หือยอมของโปตั้งเมปไม่เจอจอมเตียน เลยว่าโปเจ้าอาปันอายามันซ้ำขรามเมียวซ้ำอาติวตัดสนต่างปันเฮเว้าลามก็เปิดสอสอสนสนเจอกวนปอเหมือนเจอมายังหาเอาตายก็อูเจจูเจออยู่ตานงานคำย่องมาอติยาว ที่ไหนสมาอาจารย์ตาสันมังสาอัมฮักบ่มีลาปาตังสองขึงปองเฮ็ดเข็นวันเลียงตังเปียงปอลอมียังนำฮักลูกตาเส ก็เบอเมตตาปอมีฮักลูกใหญ่หนาใหญ่เสสมุกตราปังลายเหลียววายต้อมเตึกหือเอกก้อยเยินเจอเสาไว้ สมาลูกเจ้าพี่กินก็ยาเอาตั้งเมตตาไว้ภายหน้าตาเสหือเขาทวงมังหือเขาปันเขาเนื้อควักเสาทังหือเขาเอาควันจับหลัง ให้ก็กาได้เยื่นปันกูยามยามก็กาได้เยื่นเจอนวมปันบางปอกโกอันน้ำตาตกเอาหังควายด้วยห้อยหยาบยินกว้างอ่ำมนสัง เอินนอมตีว่าเฮือนหลักมารวมทองมูเจอเขามัดเอาทองมังยับซอยวึดขังควักเศร้าทังยืนตามก็สมันยินหักอินหลูลูกเก่ากูเผาว่นหยาบไม่โปขามเจอกับหังก้อยไว้นะ ในวันลูกเก่าเมามีสติหูจักกงตนปลอมีคนเท่านอ เจอเศร้าใจอ่อนอำสอนวนปองเจียงเป็นตามวายเดือนลูกหายลูกหายอันว่าในง่ายเหมือนปานันสู่เก่าเฮาหาทบยาหยาบนำคืนไม่กว่าเปีย มังเจอเสียก็มีมาลูกใจง่ายเหมือนเดินลาวตัวเขาสวดวัดสมันเจอปวดใจตามมืนมึนเลิกว่ามีว่าสังสีโกอ่ำถ่อมเจอสวมลองโตซาสวดเชียวหนีเขียวป้าเหือกโมจังเทงความนานยาม มังเจอเสียก็ลูกล้างเจ้าเก่ากูเผาลืมห่างเข้าวางตั้งเปียวทบโตจ้าเปิ้นว่าอันเผือกมียินอันดำเล่สังอันเผือกเล่สังอันของเล่สังมือเจ้าเอาเปลี่ยนตั้งซื้อตั้งนวลไว้ดังขานเจอปานก้นหยาดเหลือกินไม่กวับเจอ ในจามปมาจำตัวเยกายสองกายสายเจอปนิมจอนจอนปนวันเสาทางคู่นังปเอามือโทอโลลาดความยินอ่อนอ่อนมือเจ้าเขาว่ายายาก้นขึ้นเสือเสือเอาเดินลงกว่าย่านขายยินใหญ่ทนมาสวนเพราะว่าเอาห้ามน้ำตาขี้มุกทานโปออกสั่งไปมาอามจำนะ มือยามเฮาไปจับยินเตียงต่างพ่อไม่รวมทางป้วงจ้าเฮาซ้ำคู่ข้าเทียงตอบถึงที่เขาจอบผู้เสว่าปันตอนปอซ่องยานไปเฮินหอ ในก็จังว่าวังเปลี่ยนปมีเจจูเขาหอนเขาหูเอาตองเอามอนพักหมูก็มีตาหลูตัวมาถึงเจออาลาลูกใจอ่อนหาหนอไหวมุงเจอมีพอกับปอยงเอานะ สุบเดลาบาเก่าปีมาจังเก่าปีมาจังเจอยังอินดูอ่อนตั้งสวมอูสุดอูมุงนำฮักเสตับลำอุ่มเจพวกอื่นออกยังฮักอ่ำทาสมาเฮายกตาในสีก็เมตตาเขาในฮักไว้เสือสองตัวกาเปืนอันมัดเอาเสือทองชาตามยืนเขาตัวยังเฮอ่ำผาดกูลูกใจกินยินฮักเดืออาอันในจำก้อยเจนจาลุน เพื่อในสังว่าอำยามก็อย่าไปยามเยาว่ากาเมาวันเสาวันเขาใกล้จำเมื่อยามฟ้าฝนกามเอือย้อนห้ามไหลผาอิลูมาตามีออกฟ้ากำพองเอาน้ำตาย้อยตกหยาดจอมลุกลังเขาทัดวนตัวเอา แน่เขาจะเลีสีก็กัดกาอำได้ตึงยาตัวดอกข้ามออกวนมาเจนจาคือเอาตั้งหลายเปียไว้หายตกซุมปีอันคำยุ่มอยู่เมาเงาโดวนตัวกว้างเผอเคออ่อยอ่อยปีปล่อยปันหลืมห่างเลยดา สังวันดีฮักบัวมีเฮาคืนเตือนคือเฮาเลอใส่เจอเจนจาปีเหมือนบังซาลูกใจเขาเป่งปีสารยาจาอำฮักบัวเมมาตา ที่ในจังหวัดตราเจ้าลีหูกุ้งปมีคนเท่าโหออกไข่หมอกปีกน้องป่องเสียงเลียงสาอ่อนมาตองกึมเลยดา ก็ในหุบจับถูกอับความสาลังกาปีกงตาสั่งยีจองกาเชียงจองตั้งมากึดตำขันโหลีกูยาวตอนกูเป็นตานวนอยู่กึดอ่องเอออ่ำจืนกำพองกูซ้ำเต็กก้นเต็กขึ้นกัน เออ ยามเดียวอ่อนกันย้อมมือคือถึงหูตาความกำกลมตัวเลี้ยงห่มอยู่กำหนึ่งซ้ำจังขับสืบไข่พื้นหมู่แถวลิตราหอเฮาลือกินน้ำหลองคอกันในกำหนึ่งก่อนตาสวยสุนอ สาธุสาธุสาธุ